เอาละครับในคลิปนี้ผมจะอธิบายถึงสาเหตุการเกิดโรครองช้ำด้วยเจ้านี่นะฮะคือไม้ไอติมและหนังยางเส้นนี้นะฮะซึ่งผมจะแบ่งโครงสร้างของเท้าเนี่ยออกเป็นสามส่วนด้วยกันส่วนที่หนึ่งก็คือช่วงส้นเท้าของเรานะฮะแทนว่าเป็นไม้ไอติมทางด้านหลังตรงนี้ส่วนที่สองคือช่วงปลายเท้าแทนว่าไม้ไอติมทางด้านหน้าตรงนี้นะฮะและส่วนที่สามเนี่ยส่วนสุดท้าย ซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญของเราเลยก็คือ แทนว่าเป็นคือตัวหนังยางเส้นนี้นะฮะแทนว่าเป็นพังผืดเจ้าปัญหาที่ทำให้เกิดโรครองช้ำนั่นเองซึ่งเจ้าพังผืดตัวนี้มีชื่อเรียกว่า plantar fascia นะส่วนใหญ่ไม่ได้คิดว่าโครงสร้างเท้าของเราเนี่ยมันแข็งมากแข็งซะจนไม่สามารถเคลื่อนไหวหรือขยับเขยื้อนอะไรได้เลยใช่ไหมฮะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยโครงสร้างเท้าของเราเนี่ยมันสามารถเคลื่อนไหวได้แต่เป็นการเคลื่อนไหวได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะโดยดูจากตัวไม้ไอติมของผมเนี่ยนะฮะเมื่อเท้าของเราเนี่ยสัมผัสพื้นปุ๊บ และมีการลงน้ำหนักที่เท้าของเราอย่างเต็มที่นะฮะสังเกตว่าช่วงส้นเท้าและช่วงปลายเท้าของเราเนี่ยมันยืดขยายออกยืดขยายออกยืดขยายออกนี้นะฮะแต่พอเรายกเท้าขึ้นพ้นพื้นนะฮะไม่มีการลงน้ำหนักใดทั้งสิ้น ช่วงส้นเท้าและช่วงปลายเท้าของเราเนี่ยมันก็จะกลับมาอยู่ตำแหน่งเดิมอย่างนี้นะฮะ เหตุที่เท้าของเราเนี่ยมันไม่ เนี่ยยืดออกไปจนสุดลากไปกับพื้นเลยนะฮะเนี่ยไม่ยืดขยายไปจนสุดอย่างนี้จนลากไปกับพื้นเลยเนี่ยเพราะว่าภายในโครงสร้างเท้าของเราเนี่ยมันมีกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นอยู่ที่มีความแข็งแรงสูงนะฮะคอยยึดข้อต่อที่อยู่ในเท้าของเราอย่างเต็มที่และที่สำคัญก็คือมีพังผืดเจ้าตัว plantar fascia ตัวนี้แหละฮะทำหน้าที่ดึงรั้งให้ส้นเท้าและปลายเท้าของเราเนี่ยมันกลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมนะฮะดูจากที่ผมดึงส้นเท้าออกมาทางด้านหลังอย่างนี้ดึงออกมาดึงออกมาดึงออกมาพอปล่อยปุ๊บ พังผืดเนี่ยมันก็จะดึงส้นเท้าให้กลับมาอยู่ในแนวเดิมนะครับผม แล้วจากการที่โครงสร้างเท้าของเราเนี่ยมีการยืดหดยืดหดซ้ำๆบ่อยๆนะฮะทำให้พังผืดใต้ฝ่าเท้าของเราเนี่ยเอ่อมันมีการฉีกขาดขึ้นบางส่วนจนเกิดการอักเสบทำให้เกิดอาการปวดที่ส้นเท้าขึ้นตามมานะฮะที่เราเรียกกันว่าโรครองช้ำนั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังเกิดจากตัวโครงสร้างเท้าของเราเนี่ยมันมีการยืดขยายอยู่ตลอดเวลานะฮะหรือที่เราเรียกกันว่าโรคเท้าแบนนั่นเอง ทำให้พังผืดใต้ฝ่าเท้าเนี่ยมันถูกยืดค้างอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลานะฮะไม่ว่าเราจะเดินจะยืนจะนอนจะนั่งจะเดินลงน้ำหนักหรือไม่เดินลงน้ำหนักก็ตามนะฮะแต่ทีนี้ในกรณีที่เราเดินลงน้ำหนักเนี่ย ปกติพังผืดมันก็ถูกยืดใช่ไหมฮะแต่ทีนี้คนที่เป็นโรคเท้าแบนเนี่ยพังผืดมันถูกยืดค้างอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาแล้วพอไปเดินลงน้ำหนักน้ำหนักกดลงมาเพิ่มกดน้ำหนักกดมาที่เท้าเนี่ย มันถูกยืดเพิ่มมากขึ้นอาจจะถูกยืดมากจนเกินไปด้วยซ้ำนะฮะทำให้พังผืดใต้ฝ่าเท้าเนี่ยมันเกิดการฉีกขาดเกิดการอักเสบได้ง่ายมากกว่าปกติฉะนั้น คนที่เป็นโรคเท้าแบนเนี่ยจึงมีความเสี่ยงว่าจะเป็นโรครองช้ำได้ง่ายมากกว่าเมื่อเทียบกับคนที่มีโครงสร้างเท้าแบบปกตินะครับผม อีกสาเหตุหนึ่งนะฮะก็ยังเกิดจากที่ส้นเท้าของเราเนี่ยใกล้กับจุดเกาะพังใกล้กับใกล้กับจุดเกาะพังผืดใต้ฝ่าเท้าตรงนี้นะฮะมันมีกระดูกงอกออกมาหรือที่เรียกว่า spur นะฮะ ไปทิ่มไปตามพังผืดใต้ฝ่าเท้าเข้าทำให้เกิดอาการปวดส้นเท้าตามมาโดยมากมักจะเกิดกับผู้ป่วยที่ชอบใส่รองเท้าส้นสูงหรือรองเท้าพื้นแข็งและเดินเป็นเวลานานๆซ้ำๆบ่อยๆนะฮะ อีกทีนี้อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิด กระดูกงอกเนี่ยที่ฝ่าเท้าเนี่ยมันยังเกิดจากผู้ป่วยที่เป็นโรครองช้ำเป็นเวลานานมากๆนะฮะจนเกิดแคลเซียมเนี่ยไปเกาะไปพอกใกล้ๆกับ จุดที่พังผืดใต้ฝ่าเท้าของเราเนี่ยมันอักเสบเข้านะพอพอกบ่อยๆพอกบ่อยๆเกาะเยอะๆเกาะเยอะๆเข้ามันจนเกิดทำให้เกิดเป็นแง่งอย่างนี้ขึ้นไปทิ่มไปตามพังผืดใต้ฝ่าเท้าเข้าจนเกิดอาการปวดส้นเท้าตามมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม อาการของผู้ป่วยที่เป็นโรครองช้ำนะฮะหลักๆแล้วก็คือผู้ป่วยเนี่ยจะมีอาการเมื่อเดินลงน้ำหนักก้าวแรกหลังจากตื่นนอนนะฮะพอเดินลงน้ำหนักปุ๊บก็จะมีการปวดส้นเท้าทันทีแต่พอเดินไปได้สักสี่ห้าเก้าเนี่ยอาการปวดก็จะทุเลาลงนะฮะหรือผู้ป่วยเนี่ยนั่งทำงานไปเวลานานๆแต่พอลุกขึ้นยืนเดินปุ๊บจะมีการปวดส้นเท้าทันทีแต่พอเดินไปได้สักสี่ห้าเก้าเนี่ยอาการปวดก็จะทุเลาก็จะทุเลาลงด้วยเช่นเดียวกันนะฮะนอกจากนี้ผู้ป่วยเนี่ยจะมีอาการปวดที่ส้นเท้า พอกดที่ลงไปที่ส้นเท้าเนี่ยจะมีการปวดสะดุ้งเลยนะฮะบางรายเนี่ยมีการปวดมากถึงขนาดที่ลามไปถึงที่บริเวณปลายเท้ากดที่ปลายเท้าเนี่ยก็มีการปวดได้ด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อ ผู้ป่วยเนี่ยที่เป็นโรครองช้ำเนี่ยเดินนานๆนะฮะจะรู้สึกว่าขาข้างที่เป็นโรครองช้ำเนี่ยจะรู้สึกล้าเมื่อยง่ายแล้วก็เดินเดินไปสักพักเนี่ยก็รู้สึกปวดแต่ข้างแต่อีกข้างนึงเนี่ยก็ยังรู้สึกปกตินะก็จบลงไปแล้วนะครับกับการอธิบายโรครองช้ำด้วยไม้ไอติมอันนี้ส่วนวิธีการรักษาของโรครองช้ำเนี่ยผมขอแบ่งออกเป็นสอง part ด้วยกันนะฮะ part ที่หนึ่งคือวิธีการลดปวดจากโรครองช้ำนะส่วน part ที่สองคือวิธีการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อภายในอุ้งเท้าของเราเพื่อป้องกันไม่ให้ โรครองช้ำเนี่ยเกิดกับเราซ้ำสองเราได้และเป็นวิธีการรักษาโรครองช้ำให้หายขาดได้อย่างดีที่สุดเลยนะฮะซึ่งทั้งสองคลิปนี้ติดตามได้ทางซ้ายมือตรงนี้ของผมเลยส่วนในคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ